ดูคุณหญิงจินไว้ ถ้ามีอะไรผิดปกติแจ้งผมทันที ที่นี่คือลังกา พูดเหมือนเดิมทุกครั้งที่เขาพูดเป็นความจริงเหรอ หลีเย่คุณมาเร็วจัง คุณไม่ได้บอกว่าคุณต้องการคุยกับฉันเกี่ยวกับการจะพบกับยูเจอหรอ ฉันจะไปที่นั่นทันที สวัสดีค่ะคุณลุงหลานเจียเฉิงยูชิงสองขวบครึ่ง เฉียวชิงน่ารักมาก หนูคิดถึงลุงไหม ไม่ แต่หนูคิดถึงพี่ชายหนู ลุงหลานเจีย เมื่อไหร่ลุงจะพาพวกเราไปหาพี่ชายของหนู ลุงจัดการทุกอย่างเสร็จแล้ว พวกเราไปกันเดี๋ยวนี้เลย หลานเจีย ขอบคุณสำหรับความพยายามของคุณที่ฉันได้แอบดูอยู่เจอทุกปี ผมยังโกหกคุณเพราะความปรารถนาที่เห็นแก่ตัวของผม และผมเกือบจะแต่งงานกับคุณตอนที่คุณสูญเสียความทรงจำ การที่ผมช่วยคุณในเรื่องนี้ก็เป็นค่าตอบแทนของผมเช่นกัน ถ้าคุณอยากขอบคุณผมจริงๆ ตำแหน่งราชินีถูกรักษาไว้เพื่อคุณ คุณก็รู้ว่าผมจริงใจกับคุณมากแค่ไหน หลานเจีย ฉันดีใจมากที่คุณแคร์ฉันกับเฉียวชิงมาตลอดสามปีที่ผ่านมา แต่ฉันไม่สามารถเป็นราชินีของคุณได้ นอกจากนี้ฉันสามารถทำให้คุณได้ทุกอย่างที่คุณต้องการให้ฉันทำเพื่อชดใช้ความเมตตาของคุณ แต่หลีเยี่ย จะซ่อนคุณหญิงจินต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ฉันต้องรีบสานสัมพันธ์กับหลีเยี่ย คุณลุงหลานเจียคะหม่าม้ากับหนูมาถึงที่นี่เร็วมาก ถ้างั้นพวกเราก็ควรเจอพี่ชายหนูก่อนหน้านี้แล้วนะ ถ้ามีอะไรจะพูดเขาพูดทีหลังก็ได้ค่ะ ขึ้นเครื่องบินไปหาพี่ชายของหนูก่อน ได้ได้ลุงจะพาหนูไปที่นั่น สิ่งที่หลี่เยี่ยห่วงใยมากที่สุดในตอนนี้คือลูกสองคนของเธอ บางทีฉันอาจจะเริ่มต้นด้วยเด็กๆ สนามบินในประเทศซี หมาม้าทำไมพวกเราต้องแอบมองพี่ชายของหนูตลอดเวลาด้วยคะ หมาม้าไม่สามารถพาพี่ชายกลับบ้านได้หรอ เพราะว่าพี่ชายของหนูอยู่กับแดดดี้มีชีวิตของพวกเขา พวกเรารบกวนเขาไม่ได้ แต่หนูอยากเล่นกับพี่ชายจริงๆนะคะ เฉียวฉิงเชื่อแม่นะ ทำไมเราไม่คอยเฝ้าพี่ชายหนูอย่างเงียบๆ ถ้าไม่ใช่เฉียวฉิงรู้ว่าฉันกำลังแอบดูรูปถ่ายของเฉียวเจ๋ออยู่ เธอคงไม่รู้ว่าเธอมีพี่ชาย เธอคงไม่เรียกร้องให้มาหาเขาด้วยกัน แล้วทำไมเราต้องแอบมองพี่ชายทุกครั้งที่มาไม่เป็นแดดดีล่ะ เพราะว่า เฉียวชิง ลุงสามารถเป็นพ่อหนูได้ไหม หนูไม่ต้องการ ลุงยังหล่อไม่พอ อะไรนะ เออ ไม่เป็นไร แค่คำพูดเด็ก ไม่เดียคุณต้องตอบแทนผม หลังจากที่ไปดูอยู่เจอแล้ว ไปทานข้าวด้วยกันนะ แต่ฉันอยากกลับไปโดยเร็วที่สุด การอยู่ประเทศจีนทำให้ฉันคิดถึงกงเยเซล อีกนานมากกว่าเครื่องจะออกก็แค่อาหารมื้อเดียว หมาม้าหนูอยากกินไอศครีม เด็กคนนี้ขัดจังหวะในช่วงเวลาสำคัญตลอดเลย เธอตั้งใจเหรอ โอเคจ้ะ เดี๋ยวมาม่าไปซื้อมาให้นะ นี่จ้ะกินช้าๆนะ ถ้าหนูกินหมดในครั้งเดียว หนูจะปวดท้องเอานะ รู้แล้วรู้แล้ว หนูโตแล้ว หนูเพิ่งสองขวบครึ่งเอง หมาม้าจะไปจ่ายตังก่อน หนูไปนั่งนู้นรอหมาม้านะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เท่าไหร่คะ สามสิบหยวนค่ะ อร่อยมากๆ ต้องค่อยๆกิน เออ เออไอศครีมหนู ลูกใครทำไมไม่ระวัง หุบปาก พูดแบบนี้กับเด็กไม่ได้ ประธานกงคะ ฉัน เด็กน้อย ขอโทษนะ เป็นความผิดฉันเอง เก็บตรงไหนไหม ไม่ แต่ไอศครีมของหนูหมดแล้ว ว้าว แต่คุณลุงคนนี้หล่อจัง แล้วถ้าลุงซื้อให้อีกอันล่ะ จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะคุณลุงสุดหล่อ คุณลุงคนนี้หล่อ แถมอ่อนโยนด้วย ถ้าเขามาเป็น daddy ของฉันก็คงดี มาไปเลือกอีกอัน เด็กคนนี้น่ารักมาก ถ้าหลี่เย่มีลูกอีกคนแล้วก็ เธอก็น่าจะอายุพอๆกับหนูคนนี้ นี่มันก็ผ่านมาสามปีแล้ว หลี่เย่คุณอยู่ที่ไหนกันแน่ ประธานกงคะ เครื่องบินจะขึ้นแล้ว พวกเราต้องไปแล้วนะคะ อย่าไปสนใจเด็กคนนี้เลย เฉินยี ตำแหน่งของคุณมีความชัดเจนแล้วนะ คุณเป็นแค่พนักงานของผม คุณไม่มีสิทธิ์ยุ่งในการตัดสินใจของผม ฮึ่มเฉินยี ฉันขอให้จินฟังหาน ให้เธออยู่เคียงข้างฉัน เพื่อจะได้หาหลักฐานว่าเธอได้ขอให้หมอลีทำร้ายคุณหญิงจิน ตอนนี้เธอกล้ามายุ่งเรื่องชีวิตของฉันแล้ว คุณกง ฉัน ฉันผิดไปแล้ว สามปี ในที่สุดฉันก็ได้อยู่เคียงข้างเขาแล้ว ทำไมเขายังคงเย็นชากับฉัน คุณลุงคะ เขาเป็นแฟนของคุณลุงเหรอคะ ไม่ใช่ พวกเราเป็นเพียงเพื่อนร่วมงานกัน งั้นคุณลุงมีแฟนหรือยังคะ ถ้าฉันเอาคุณลุงสุดหล่อคนนี้กลับบ้านไปด้วยเพื่อเป็นพ่อของฉัน หมาม้าจะดีใจไหมนะ ไม่มี แต่ฉันมีผู้หญิงที่ฉันรักแล้ว เอ๋ แล้วทำไมไม่อยู่ด้วยกันล่ะคะ เธอไม่ชอบคุณลุงหรอ เธอชอบฉัน แต่ฉันทำอะไรบางอย่างที่ผิด เลยทำให้เธอเสียใจ คุณลุงคะ คุณลุงควรขอโทษเธอนะ หมาม้าบอกว่าเด็กดีควรรู้จักความผิดของตัวเอง และแก้ไขความผิดให้ถูกต้อง ถ้ามีโอกาสลุงจะขอโทษอย่างแน่นอน เด็กน้อย เธอฉลาดมากเลย แม่ของหนูต้องเป็นคนที่สวยสุดยอดมากแน่ๆใช่ค่ะ หมาม้าของหนูไม่เพียงแต่สุดยอด หมาม้าของหนูยังสวยอีกด้วย หนูจะพาคุณลุงสุดหล่อไปหาหมาม้า เธออยู่ตรงหน้านี้ล่ะ หมาม้าของฉันน่ารักมาก คุณลุงสุดหล่อจะต้องตกหลุมรักหมาม้าตั้งแต่แรกเห็นแน่นอน กงเหย่เซลตอนเด็กเป็นสุภาพบุรุษเขาไม่เคยประทับใจในตัวฉันเลย ฉิงกินไอติมเสร็จหรือยัง พวกเราควรไป หลี่หลี่เย่ เฉิงหลี่เย่ กงเหย่เซลทำไมต้องมาเจอเขาที่นี่ ไม่จะปล่อยเขารู้ว่าเป็นฉันไม่ได้ หมาม้าหมาม้าไอศครีมของหนูหมดแล้ว แต่คุณลุงสุดหล่อคนนี้บอกว่าจะซื้ออันใหม่ให้หนู มันมันน่าอายมากที่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น หมาม้าจะซื้ออันใหม่ให้หนูนะ ขอโทษค่ะ คุณไม่ต้องซื้อให้เธอหรอกค่ะ หลี่เย่คุณคือหลี่เย่ ขอโทษค่ะ คุณจำคนผิดแล้ว เฉิงหลี่เย่ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ เธอยกโทษให้กงเหย่เซลแล้วเหรอ เป็นไปไม่ได้ที่ผมจะจำคุณผิด หลี่เย่สุดท้ายผมก็หาคุณเจอ นี่มันสามปีแล้วนะ ที่ผมหาคุณไม่เจอ ผมรอคุณมานานมากเลยนะ สุดท้ายผมก็หาคุณเจอแล้ว คุณคะ ฉันจะพูดอีกครั้งนะคะ ว่าฉันไม่ใช่หลี่เย่กรุณาปล่อยฉันด้วยค่ะ ประธานกง คุณต้องคิดถึงหลี่เย่มากแน่ๆถึงที่จำคนผิด ปล่อยเขาไปเถอะ ฉันต้องหยุดพวกเขาไม่ให้จำกันได้ ถ้าฉันไม่สามารถหยุดกงเหย่เซลได้ ฉันก็ปล่อยให้หลี่เย่เข้ามายุ่งไม่ได้ อยู่ให้ห่างจากฉัน เอ๊ะ หลี่เย่ตั้งแต่ผมได้พบคุณ ครั้งนี้ผมจะไม่ปล่อยคุณไปแน่ วันที่ผมอยู่โดยไม่มีคุณ เหมือนผมตกอยู่ในนรก ฉันไม่เคยคิดเลยว่าการจากไปของฉันจะทำให้เขาทุกข์ทรมานได้มากขนาดนี้ ฉันควรเกลียดเขาสิ ทำไมหัวฉันเจ็บเมื่อเห็นเขาเจ็บปวด กงเย่เซล ไปกันเถอะ หลานเจีย งั้นสามปีที่แล้วนายเป็นคนพาหลี่เย่ไป เอาไปไร้สาระ นี่คือราชินีของฉันไม่ใช่เฉิงหลี่เย่ ราชินีอะไร เธอคือภรรยาของฉัน หลานเจียนายหลอกให้หลี่เย่แต่งงานกับนายอีกแล้วใช่ไหม ฉันบอกนายไปแล้วว่าเธอไม่ใช่หลี่เย่ เพียงแค่เธอหน้าตาคล้ายกับหลี่เย่เท่านั้น ฉันไม่สามารถอยู่กับหลี่เย่ได้ และทำไมไม่มีเธอมาแทน แล้วเด็กล่ะ เด็กเป็นลูกของฉัน หนูไม่ใช่ ฉันไม่เชื่อนายหรอก หลีเย่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเป็นความผิดของผมเอง ไม่เป็นไร ถ้าคุณจะเกลียดผม แต่คุณกลับจำผมไม่ได้ กลางวันแสกๆ ท่านประธานกงยุ่งกับผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว คุณอยากออกข่าวเหรอ ใช่แล้ว ประธานกง เครื่องบินของเราก็จะออกแล้ว พวกเราต้องไปเดี๋ยวนี้ เมื่อกี้ไม่ทันได้สังเกตเลย ไม่ใช่ศาสตราจารย์เฉิน คนที่อยู่เคียงข้างกงเยเซลที่เข้าร่วมในเส้นทางนี้ เธอกับกงเยเซล พวกเขาเป็นลืมไปเลย เพราะความสัมพันธ์ของพวกเราไม่เกี่ยวอะไรกับฉันสักหน่อย ท่านประธานกงควรไปขึ้นเครื่องได้แล้วนะครับ พวกเรายุ่งมากแล้วขอตัวก่อน หลี่เย่คุณไม่อยากเจอยูเจ๋อแล้วเหรอ เขาคิดถึงคุณมากตลอดสามปีที่ผ่านมา ยูเจ๋อแน่นอน ฉันอยากเจอเขา ถ้าไม่ใช่เพื่อเขา ฉันคงไม่มาที่นี่หรอก กงเยเซลหยุดพูดเรื่องไร้ประโยชน์ได้แล้ว เธอไม่ใช่หลี่เย่หลี่เย่ของนายได้ทิ้งนายไปนานแล้ว เขาพูดว่าเธอไม่ใช่หลี่เย่เป็นไปไม่ได้ มันชัดเจนอยู่แล้วว่าเธอคือหลี่เย่ของฉัน ประธานกงเจ้าชายหลันเจียและคนอื่นไปแล้ว เรารีบไปกันเถอะ ไปขึ้นเครื่องบินได้แล้ว ยกเลิกการเดินทาง หลี่เย่กลับมาแล้ว ทำไมต้องเดินทางไปทำธุรกิจล่ะ แต่คุณกง ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเธอไม่ใช่หลี่เย่นะ ฉันจะไม่ผิดแน่ เธอคือหลี่เย่ จะไม่ได้ข่าวของหลี่เย่ก็เพราะว่าหลานเจียเจ้าเล่ห์ขนาดนี้ ในโลกนี้ฉันเกรงว่าเขาเป็นคนเดียวที่จะมีความสามารถนี้ เยียนหยาง ส่งคนไปจับตาดูคนทั้งหมดในสนามบินที่ประเทศซี ถ้าคุณเห็นหลานเจียพาใครไป หยุดเขาเอาไว้ และต้องแจ้งผมให้รู้ทันที รับทราบค่ะ คุณกงคะ ของแบบนี้คุณให้ฉันจัดการก็ได้ ฉันไม่สามารถปล่อยให้กงเยเซลใกล้ชิดกับเซิงหลี่เย่ คุณจะทำอะไร คุณจะไปไหนคะคุณกง ผมต้องบอกคุณด้วยเหรอว่าผมจะไปไหน คำนึงถึงสถานะของคุณด้วย ฉันรู้ ฉันรู้ กงเยเซลจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เซิงเย่กลับมาแน่นอนบ้าจริง ในที่สุดฉันก็ได้อยู่เคียงข้างกงเยเซลแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นมาทำลายทุกอย่างหรอก ตอนที่ฉันพูดถึงอยู่เจอหลีเย่ในตอนนั้น เธอดูมีปฏิกิริยามาก ในตอนนี้เธอกลับมาเพราะเธอน่าจะคิดถึงอยู่เจอ ฉันจะไปหาอยู่เจอที่โรงเรียน บางทีฉันอาจจะได้เจอเธออีกครั้งก็ได้ หลีเย่ครั้งนี้ผมจะไม่ปล่อยให้คุณไปจากผมได้อีกแล้ว หลีเย่พวกเราสามารถออกจากที่นี่ได้ ทำไมพวกเราไม่ไปกันเลยล่ะ คราวหน้าผมจะหาโอกาสพาคุณไปเจออยู่เจออีก แต่เขายังคงอยากเจออยู่เจอก่อนค่อยไป ไปเถอะนะ พวกเราจะรีบกลับไปทันทีที่ได้เจอเขาแล้ว หนูอยากเจอพี่ชาย หนูอยากเจอพี่ชาย คุณลุงสุดหล่อคนนั้นเป็นใครเหรอคะ ทำไมหนูถึงเจอพี่ชายไม่ได้ เมื่อเจอคุณลุงสุดหล่อก่อน ลุงสุดหล่ออะไรกัน ผู้ชายคนนั้นร้ายกาจมาก เขาต้องการพาหม่าม้าของหนูไปนะ งั้นครั้งหน้าถ้าหนูเจอเขาอีก หนูต้องอยู่ห่างจากเขานะเข้าใจไหม โกหก คุณลุงสุดหล่อไม่ใช่คนร้าย คุณลุงสุดหล่อมองหม่าม้าด้วยสายตาเศร้าสร้อย มันจะเป็นไปได้ไหมว่าหม่าม้าคือผู้หญิงที่คุณลุงรักมากที่สุด เขาหล่อเหรอฉันคิดว่าฉันหล่อกว่าเขาตั้งเยอะ เด็กคนนี้ฉันรู้จักเธอมาตั้งนาน เธอไม่เคยเข้าใกล้ฉันเลย พอเจอกงเหยเซลก็เลยกลายเป็นแบบนั้น พี่ชายออกไป พี่ชายออกไปแล้ว อยู่เจอแม่ไม่ได้เจอลูกนานมากแล้ว และลูกก็ได้เติบใหญ่สูงขึ้นกว่าแต่ก่อน แม่คิดถึงลูกมากจริงๆ เดี๋ยวก่อนนะ คนนั้นคือ อยู่เจอ แดดดี้ วันนี้ Daddy ไม่ได้เดินทางไปทำธุรกิจแล้วครับ Daddy มารับผมได้ยังไง ลุงสุดหล่อคนนั้นเหรอ ทำไมเขากลับมารับพี่ชายของหนูล่ะ ดูเหมือนว่าพี่ชายของฉันเรียกเขาว่า Daddy ทำไมกงเหยเซลถึงมาอยู่ที่นี่ได้ หรือว่าเขาเดาออกแล้วว่าฉันจะมาหาอยู่เจอ ขับรถออกไปเร็วสิ ไอ้กงเหยเซลนั่นเจอเขาได้ทุกที่จริงๆ และเขาก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เจอเฉิงหลี่เย่อีก การเดินทางเพื่อไปทำธุรกิจครั้งนี้ถูกยกเลิกชั่วคราว แต่ดีคิดว่ามารับลูกที่โรงเรียนตอนที่มีเวลาว่างจะดีกว่า หลี่เย่ต้องอยู่แถวนี้แน่ Daddy Daddy มองหาใครอยู่แล้วครับ หืม รถคันนั้น หยุดก่อน บ้าจริง เกือบจะทันอยู่แล้วเสียว เหยียนหยาง ผมจะส่งป้ายทะเบียนรถให้คุณ แล้วส่งคนจับตาดูรถคันนั้นไว้ Daddy เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ รถคันนั้นมีอะไรผิดปกติหรอครับ ไม่ ไม่มีอะไรหรอก Daddy แค่เจอคนรู้จักสองคน อยู่เจอ Daddy จะพาหมาม่าของเรากลับมาอย่างแน่นอน ฉันฟังผิดไปเหรอ พี่ชายของฉันเรียกคุณลุงสุดหล่อว่า Daddy ถ้าคุณลุงสุดหล่อเป็น Daddy ของพี่ชายฉัน งั้นเขาก็ต้องเป็น Daddy ของฉันเหมือนกัน กงเหยเซลคงตามเราไม่ทันแล้วละ หลี่เย่เราไปกันเถอะ ไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เกรงว่ากงเหยเซลจะตามหาเราแล้ว ได้ งั้นก็ได้ เพื่อไม่เจอกงเหยเซลอีก เห็นได้ชัดว่าฉันต้องจากที่นี่ไป แต่ทำไมฉันถึงลังเลเล็กน้อยเมื่อต้องจากพวกเขาไป เป็นไปได้ไหมว่าฉันจะแยกจากเฉิงอยู่เจอได้ ก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบนี้ หม่าม้าไม่อยากเจอ Daddy Daddy เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า Daddy ทำอะไรบางอย่างที่ผิด ทำให้คนหนึ่งที่ Daddy รักมากต้องเสียใจ เป็นเพราะหม่าม้าไม่อยากเจอ Daddy หรอ เจียวชิงหนูกำลังคิดอะไรอยู่ ทำไมเอาแต่จ้องหมามาล่ะ ทำไมเอาแต่คิดอยู่ ไม่ไม่มีอะไรค่ะ แม้ว่า Daddy ทำอะไรผิด Daddy ก็จะไม่มีวันเป็นคนไม่ดีแน่ ฉันต้องหาวิธีให้ Daddy เอาหมาม้ากลับไปให้ได้ แต่หมาม้าจะไปต่างประเทศแล้ว ฉันควรทำยังไงดี เจ้าชายหลานเจีย สถานการณ์ไม่ค่อยดีเลยครับ ผมได้รับข่าวใหม่จากสนามบินทั้งหมดของประเทศซีว่าถูกล้อมไว้ด้วยการ์ดของกงเหยเซลแล้ว เขาตั้งใจไม่ให้เจ้าหญิงน้อยออกจากประเทศซี กงเหยเซลจะไม่ปล่อยให้ฉันไปต่างประเทศ โอกาสนี้กำลังจะมาถึงแล้วเหรอ แดดดีไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ เร็วรีบหาที่ให้เราสิ ฉันไม่คิดเลยว่ากงเหยเซลจะหาเราได้เร็วขนาดนี้ แล้วรถคันนี้ต้องถูกเขาตามมาแน่ๆ สามปีที่แล้วฉันหนีจากกงเหยเซลแล้ว ไม่คาดคิดเลยว่าตอนนี้หลานเจียยังคงติดต่อกับเขาอยู่ หลี่เย่ในตอนนี้พวกเรายังไม่สามารถกลับประเทศอีได้ แต่ผมได้ติดต่อกับคนหนึ่งให้เอารถมารับเราแล้ว พวกคุณพักอยู่กับผมได้ในเวลาที่ผมแอบซื้อไว้ในประเทศซี จะได้อาศัยอยู่กับหลี่เย่เนี่ยจะเป็นโอกาสก็ได้ แต่มันลำบากคุณมากแล้วที่พาฉันมาที่นี่ ฉันควรหาที่พักด้วยตัวเอง มันไม่สะดวกคุณกับเฉียวชิง ทำไมคุณไม่อยากอยู่กับผมหรอ มีอะไรอีกล่ะ ด้วยกำลังของกงเหยเซลแล้ว ไม่มีผมก็ได้หรอ คุณจะถูกค้นพบได้ง่ายๆนะ หลี่เย่ หืม มีบางคนเรียกฉันหรอ หลี่เย่เป็นเธอจริงๆด้วย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ คุณเป็นใครครับ คุณจะทำอะไรกับหลี่เย่ ฉันเป็นอดีตเพื่อนร่วมงานของหลี่เย่ชื่อลินดา ฉันแค่อยากจะคุยกับเธอ ทำไมคุณถึงได้มีปฏิกิริยาแบบใหญ่ขนาดนั้นด้วย คนที่อยู่ด้วยกับหลี่เย่ไม่ใช่กงเยเซล ผู้ชายคนนี้เป็นใครกัน หลี่เย่คุณรู้จักเธอเหรอ ฉันจำไม่ได้ จำไม่ได้แล้ว หลี่เย่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันนาน เธอต้องไม่ลืมฉันสิ เธอลืมว่าที่เราห่วงใยกัน และต่อสู้ร่วมกันในบริษัทแล้วเหรอ ฉัน ฉันขอโทษ คือฉัน ก่อนหน้านี้เกิดอุบัติเหตุทำให้ฉันสูญเสียความทรงจำ ทุกสิ่งทุกอย่างลืมไปหมดแล้ว ความจำเสื่อม ไม่แปลกใจเลยที่เธอไม่ติดต่อมาหาฉัน งั้นฉันจะแนะนำตัวอีกครั้งก็แล้วกัน ฉันมีชื่อว่าลินดา เรียกฉันว่าพี่ลินดาเหมือนแต่ก่อนก็ได้ ตอนที่พวกเรายังทำงานในบริษัทด้วยกัน พวกเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน สามารถพูดคุยได้ทุกเรื่อง สวัสดีค่ะพี่ลินดา เธอนิสัยดีมาก ไม่คิดมาก่อนเลยว่าฉันก็จะมีเพื่อนเหมือนกัน เด็กคนนี้เหมือนเธอมาก หนูต้องเป็นลูกสาวเธอแน่ๆ ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะมีลูกคนที่สองกับกงเหยเซลด้วย เพราะเธอน่ารักมาก คุณผู้หญิงครับ ใกล้ถึงเวลาหยุดแล้วใช่ไหมครับ พวกเรามีเรื่องด่วนต้องทำ งั้นพวกเราขอตัวก่อน ดูท่าแล้วผู้หญิงคนนี้มันจะรู้อดีตของหลีเย่และกงเหยเซียวเป็นอย่างดี ฉันต้องไม่ปล่อยให้เขาพูดอะไรมาก ถ้าเฉียวชิงรู้ว่ากงเหยเซียวเป็นพ่อของเธอ แล้วฉันก็จะไม่มีโอกาสชนะเลย หลีเย่ให้ข้อมูลที่สามารถติดต่อกับเธอได้หน่อยสิ หรือตอนนี้เธอพักอยู่ที่ไหน ฉันสามารถคุยกับเธอได้ตลอดเวลาเลยนะ ฉัน ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้จะพักที่ไหนดี คุณหลินคะ คุณพอรู้บ้างไหมว่าบ้านพักให้เช่าแถวนี้อยู่ไหนบ้าง ดูเหมือนว่าเธอจะยังกังวลว่าจะหาที่พักที่ไหน นี่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ฉันก็กำลังหารูเมทอยู่เลย บ้านของฉันตรงข้ามกับโรงเรียนประถมนานาชาติโอลิฟ ฉันอยู่คนเดียว ในห้องมีสองห้องนอน หนึ่งห้องนั่งเล่น แล้วพวกเธอเป็นรูเมทของฉันก็พอแล้ว โรงเรียนประถมนานาชาติโอลิฟ นั่นไม่ใช่โรงเรียนที่อยู่เจอเรียนหรอ ถ้าฉันพักอยู่ที่นั่น บางทีฉันอาจจะได้เจออยู่เจอบ่อยๆก็ได้ หลีเย่คุณอยู่กับผมจะดีกว่านะ จู่ๆผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อลินดาก็วิ่งเข้ามา ผมไม่รู้ว่าเธอคิดดีหรือร้าย จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดว่าเธอโกหกคุณ เฮ้ ฉันจะบอกให้นะว่าคุณโกหก หลีเย่และฉันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ฉันยังเก็บรูปของเธอกับฉันไว้ในโทรศัพท์ของฉันอยู่เลยดูสิ ดูเหมือนว่าลินดาจะเป็นเพื่อนเก่าฉันจริงๆ งั้นมันจะดีที่สุดสำหรับฉันและเฉียวฉิงที่ได้พักกับเธอแทนที่จะเป็นหลานเจีย แม้ว่าคุณจะเป็นเพื่อนของหลีเย่แต่หลีเย่ได้สูญเสียความทรงจำไปแล้ว หลานเจีย พอเรื่องของกงเยเซลฉันละอายใจมากพอแล้วที่สร้างปัญหาให้คุณตอนอยู่ประเทศนี้ ลินดาและฉันเป็นผู้หญิงด้วยกันทั้งคู่ พวกเราจะดูแลกันและกันได้เป็นอย่างดี การพูดถึงอดีตกับเธอมากขึ้นอาจจะช่วยให้ฉันฟื้นความทรงจำก็ได้ แต่ ไม่มีแต่ฉันจะพาหลีเย่และลูกสาวของเธอออกไปก่อน คุณจัดการเรื่องด่วนของคุณเถอะ แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างหลีเย่และกงเยเซล แต่ผู้ชายแปลกๆคนนี้มักจะทำให้ฉันรู้สึกขยะแขยง ฉันไม่ควรปล่อยให้เขาอยู่ใกล้กับหลีเย่อีกต่อไป ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย หลีเย่เป็นเจ้าหญิงน้อยของพวกเรานะ เขาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการหายตัวไปของหลีเย่ในช่วงสามปีที่ผ่านมา หลีเย่ บ้าเอ๋ย ถ้าหลีเย่อยู่ในประเทศชีอีกวันหนึ่งแล้วก็จะมีโอกาสกลับไปอยู่กับกงเยเซล ฉันต้องหาทางพาหลีเย่กลับไปประเทศอีกับฉัน บ้านของฉันค่อนข้างเล็ก และหวังว่าเธอคงจะไม่รังเกียจ ได้ยังไงกัน บ้านของคุณออกจะสวยขนาดนี้ ฉันต้องขอบคุณในความตั้งใจของคุณที่จะเช่าห้องกับฉัน โถที่แบบนี้ไม่สามารถเปรียบเทียบกับราชวังได้เลยนะ เธอและกงเยเซล ว้าว ป้าลินดาคะ หน้าต่างของป้าสวยมากๆเลยค่ะ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนของพี่ชายฉัน ขั้นแรกต้องช่วยแดดดีพาหม่าม้ากลับมา คือการหาพี่ชายให้มาช่วยฉัน ตรงกันข้ามนี้ก็เป็นโรงเรียนของอยู่เจอ บางทีฉันสามารถดูอยู่เจอทุกวันผ่านหน้าต่างได้ หลีเย่มันคงไม่ดีที่ฉันจะถามเธอก่อน เธอบอกฉันได้ไหมว่าปัญหาที่เธอเจอตอนนี้มันคืออะไร ทำไมเธอต้องอยู่กับลูกเพียงลำพัง แล้วอยู่เจอล่ะอยู่ไหน ทำไมเธอไม่พาอยู่เจอกลับพระราชวังด้วยกัน แล้วกงเยเซล พี่ลินดาคะ ฉันกลัวว่าฉันจะไม่สามารถบอกพี่ได้เพราะเฉียวฉิงอยู่นี่ ฉันรู้ งั้นไปในห้องกันเถอะ อยู่ที่นั่นเธอสามารถบอกฉันได้ เฉียวชิงหมาม่าของเธอจะไปคุยกับฉันที่ห้อง เป็นเด็กดีนะ ดูทีวีในห้องนั่งเล่นได้ไหมจ๊ะ โอเคค่ะ บังเอิญมีการ์ตูนที่หนูอยากดูอยู่พอดีเลย ดีมาก ตอนนี้มีโอกาสจะได้เจอพี่ชายฉันแล้ว